สาม
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเตชินท์ สิมมาวงค์ครับ วันนี้เราจะมาเล่านิทานแม่ปูกับลูกปูครับ และครั้งหนึ่งนานมาแล้วเช้าวันหนึ่ง มีแม่ปู กับลูกปู เดินหาอาหารที่ริมทะเล เอ๊ะ อย่าคิดก่อน แม่ปู มองเห็นลูกปู เดินไม่เป็นระเบียบนอนเฉไป เฉ มาอยู่นั่นแหละ แม่ปูบอกว่าเดี๋ยวก็หาอาหารไม่ได้หรอก ลูกปูบอกว่าเดินตรงๆให้ดูหน่อย แม่ปูก็สอน วิธีเดินตรงๆ ปรากฏว่าแม่ปูเดินเฉไป เฉมา เหมือนกับลูกปู เลย นิทานนี้สอนให้รู้ว่าทำตนให้ดีก่อน ค่อยสอนผู้อื่น